นะคะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดสี่ภาคนะคะ สวยมากเลยด้านหลังแต่อาจจะเป็นหินขาวโพลน ซึ่งเราหาของกินเพียบ ไม่แล้วแบบไม่เดินที่สวยๆ นี่นะคะ เดินสวยๆอย่างนี้เลยนะอุ้ยเจ็บ มีใบไม้มีแทงกันได้ นี่นะคะก็มีคนมาเล่นน้ำได้นะ ตรงนี้ ลึกมากตรงนี้คือลึกที่สุดแล้วอะ คือเด็กห้ามลงไป ขอแสง ขอแสงก่อน เนี่ย คือมันลึกมาก ขึ้น โอ้ยเดี๋ยวรถมาไม่ทันแล้ว เอา ไหนบอกรถมาไงแม่ รถยังไม่มาหรอ ทุกคนรถยังไม่มานะ เรารอมาครึ่งชั่วโมง กว่าจะมารถอะ นี่ทุ่งหญ้านะคะเดี๋ยวเราพาทัวร์ทุ่งหญ้าไป ดีดีดิง ดีดีดิง เฮ้ นี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้รถมาจริงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยว เราไปก่อนนะบ๊ายบาย